สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Path of Exile ขึ้นมานะครับ จริงๆวันนี้มีเรื่องอยากจะมาบอกก็คือจริงๆวันนี้เป็นวันแรกที่ Path of Exile เนี่ยเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ คือ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของ beta นะครับ เกมนี้เนี่ยเขาทำกันมาตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วแล้วก็คือแบบ เริ่มพัฒนาเกมมา 7 ปีแล้วจนตอนนี้คือเขาเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลักก่อนดีกว่าเรื่องของ league นะครับ แล้วก็เรื่องของ race นะครับ เวลาที่เราเข้าเกมมาแล้วเราเริ่มสมมุติว่าเราเพิ่งสมัครเลยนะครับ เข้ามา login ID ปุ๊บแล้วยังไม่มีตัวละครเนี่ย เราจะสร้างตัวละครเนี่ย เราต้องเลือกว่าเราสร้างตัวละครไว้ในลีกไหนนะครับ ซึ่งลีกเนี่ยก็คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ของเกม Ragnarok นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณสร้างไว้ในลีกนี้ นะครับ ตัวละครของคุณเนี่ยก็จะเจอกับตัวละครที่อยู่ในลีกนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่เจอกับตัวละครที่อยู่ในลีกอื่น รวมทั้งของทั้งหมดที่คุณเก็บมาด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีกล่องเก็บสมบัตินะครับ กล่องเนี่ยก็จะ เก็บ item ซึ่งกล่องเนี่ยจะแชร์สำหรับตัวละครในลีกเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติคุณสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาแล้วคุณเลือกลีกอื่นเนี่ย พอคุณเข้าไปที่กล่องเนี่ย มันก็จะเป็นกล่องของลีกนั้นนะครับ ถ้าคุณสร้างตัวละครเป็นตัวแรกก็คือกล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีลีกอะไรบ้างนะครับ ลีกหลักเลยเนี่ย ชื่อว่าลีก Standard นะครับ ก็คือเป็นลีกปกติทั่วๆไปเลยไม่มีอะไร เวลาคุณเล่นเนี่ยก็คือคุณก็จะเจอคนที่อยู่ในลีก Standard ซึ่ง Standard เนี่ยเปิดมานานแล้วของก็จะค่อนข้างมีในตลาดเยอะครบทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นโดยปกติเนี่ยก็เล่นลีก Standard ก็ได้นะครับ อีกลีกเนี่ยก็คือลีก Hardcore ถ้าสมมติคุณสร้างตัวละครแล้วคุณติ๊กว่าให้มันเป็นลีก Hardcore เนี่ย ตัวละครที่คุณสร้างก็จะเข้าไปอยู่ในลีก Hardcore นะครับ ทีนี้ลีก Hardcore มันแตกต่างกับลีก Standard ยังไงลีก Hardcore เนี่ยถ้าเราสร้างตัวละครที่อยู่ในลีก Hardcore แล้วเราตายแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวละครเนี่ยก็จะถูกโอนไปที่ลีก Standard นะครับ รวมทั้งของที่อยู่ในตัวละครตัวนั้นณตอนนั้นด้วยก็คือใส่ของอะไรไว้หรือว่าเก็บของอะไรไว้ในตัวเนี่ย ก็จะถูกโอนไปที่ Standard หมดเลย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย Hardcore เนี่ยก็เหมือนตัวละคร Hardcore ใน Diablo 2 ครับ หรือ Diablo 3 เพียงแต่ว่าตัวละคร Hardcore ใน Diablo เนี่ยคือถ้าตายแล้วตายเลยของหายหมดเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขายังโอนไปที่ลีก Standard นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเก็บของไว้ในกล่องของลีก Hardcore เนี่ยของก็ยังอยู่ที่ลีก Hardcore เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณเล่นตัวละครตัวแรกใช่ไหมฮะ แล้วคุณสร้างตัวละคร Hardcore ขึ้นมาคุณเล่นเล่นเล่น แล้วคุณก็เก็บของไว้ในกล่องเก็บของไว้ในกล่องแล้วสักวันหนึ่งเกิดตายขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็คือตัวละครตัวนั้นน่ะโดนโอนไป Standard ก็คือ คุณก็เล่นต่อไม่ได้แล้ว หรือว่าถ้าคุณอยากเล่นต่อเป็น standard เนี่ยมันก็ได้ครับ แต่ว่าของที่อยู่ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นของของ hardcore นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากต้องการความท้าทายนะครับ อยากเล่นเกมนี้แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ลองเล่นลีก hardcore ได้ ผมเนี่ยยังไม่เคยลองเล่นนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมเล่นตัวละครตัวหนึ่งไปจนถึงแบบสัก40-50เนี่ยตายเป็น10 10รอบเป็นร้อยร้อยรอบแล้ว ยิ่งตัวละครบางตัวละครนะครับ มันจะมีช่วงของมันอย่างเช่น ช่วงแรก ๆ ที่มันยังไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็จะยิ่งแบบท้าทายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมีอีก2ลีกนะครับ ลีก2ลีกเนี้ยจะเป็นลีกรองลงมานะครับ ซึ่งลีก2ลีกเนี้ยจะมีระยะเวลาเปิด 4 เดือนนะครับ เนี่ยวันนี้เพิ่งเปิดอันนี้วันแรกเลย ก็คือมันเคยมีลีก 4 เดือนมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ และลีก 4 เดือนนั้นนะปิดไปแล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าลีกมันครบ 4 เดือนแล้วมันปิดแล้วตัวละครไปไหนนะครับ ก็คือ มันจะมีลีก2ลีกเห็นไหมฮะลีกสีฟ้าเนี่ยถ้าคุณเล่นในลีกเนี้ยซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นลีกนี้อยู่นะครับ พอหมด 4 เดือนปุ๊บตัวละครเนี่ยก็จะถูกย้ายไปที่ลีก standard นะครับ ซึ่งเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ส่วนลีกนี้ชื่อว่าลีก Nemesis ใช่ไหมฮะลีก Nemesis เนี่ยก็จะเป็นลีกที่เป็น hardcore เหมือนกันคือ พอตายแล้วเนี่ยตัวละครจะถูกเด้งไป standard นะครับ เพียงแต่ว่าพอครบ 4 เดือนปุ๊บอะลีก Nemesis เนี่ยจะถูกโอนไปที่ hardcore นะครับรวมทั้งของในกล่องด้วย ทีนี้อาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วลีกรอง 4 เดือนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ คือลีกรองเนี่ยเปิดทุกๆ 4 เดือนเพื่อที่จะรองรับผู้เล่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับรวมทั้งผู้เล่นเก่าที่ต้องการความท้าทายด้วย เพราะว่าลีก2ลีกเนี้ยจะมีเขาเรียกว่า ฟีเจอร์ที่มันแตกต่างขึ้นมานะครับเรื่อยๆ ซึ่ง สองลีกที่เปิด 4 เดือนที่เพิ่งปิดไปนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่แตกต่างจาก2ลีกนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันเปิดลีกใหม่ขึ้นมาเนี่ย เศรษฐกิจหรือว่าพวกของอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ต้องหาใหม่หมด ทุกคนเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวล1หมดนะครับ ก็จะไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง คนที่เคยเล่น standard ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็มันจะมี challenge ต่างๆด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณทำ challenge ได้หมดเนี่ย ทางผู้ที่พัฒนาเกมเนี่ยก็จะส่งของมาให้คุณเลย คือเป็นเสื้อผ้าหรืออาจจะเป็นของเป็น figure อะไรพวกนี้นะครับ คือเขาส่งมาให้ฟรีๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถผ่าน challenge ทั้งหมดได้ แล้วก็ ใน2ลีกนี้นะครับลีกที่ชื่อว่า Domination เนี่ยจะมี สิ่งก่อสร้างประเภท Shrine นะครับ ก็คือเป็นเหมือน Shrine ใน Diablo 2ครับ ที่เวลามันจะเป็นแท่นหินใช่ไหมแล้วเวลาคุณวิ่งไปแตะปุ๊บ คุณก็จะได้status ต่างๆมาอย่างเช่นวิ่งเร็วหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ในนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า Shrine ของในนี้จะแตกต่างจาก Diablo 2ตรงที่ตอนที่มัน เป็นหินอยู่ครับ ตอนที่คุณยังไม่ได้ไปแตะมันอ่ะ มันจะมี monster อยู่รอบๆเลย แล้วมันก็จะเพิ่มความสามารถให้ monster นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเจอ shrine กับกลุ่ม monster ใช่ไหมฮะ คุณก็มี 2 ทางเลือกว่าคุณจะค่อยๆเคลียร์ monster ที่มัน buff โดย shrine นั้น หรือว่าคุณจะรีบวิ่งไปแตะมันแล้วแบบให้มัน buff คุณเอง คุณก็ค่อยฆ่า monster ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือลีกของ Domination นะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยชื่อว่าลีก Nemesis นะครับ monster เนี่ยมันจะมี monster ระดับธรรมดาก็คือ monster สีขาว monster สีฟ้าระดับ magic แล้วก็ monster สีเหลืองระดับ rare ใช่ไหมฮะ แล้วก็สีส้มเนี่ยจะเป็น monster ประเภทบอส ในลีก Nemesis เนี่ย monster ประเภท rare หรือ monster สีเหลืองเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า mod เพิ่มขึ้นมาครับ mod คือความสามารถของ monster นั้นๆโดยปกติแล้วเนี่ย monster สีเหลืองอาจจะมีตั้งแต่ 4-6 ความสามารถขึ้นมานะครับ แต่ว่าลีก Nemesis เนี่ยมันจะทำให้มี mod พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง mod พิเศษเนี่ยจะทำให้ monster ตัวนั้นเก่งขึ้น ก็คือเหมือนว่าสร้างความท้าทายให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นลีก hardcore ก็คือถ้าผู้เล่นตายปุ๊บก็คือตายแล้วตายเลย ตัวละครจะถูกโอนมาที่ standard เลยนะครับ อันนี้คือลีกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอมันเปิดตัวมาเนี่ย
The youngest daughter of a respected family.
มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มี 7 ตัวละคร
Dresses,
แต่ว่าตอนนี้มีตัวละครใหม่ชื่อว่าไซออนขึ้นมานะครับ
dances, suitors.
เป็นตัวละครที่
A fortunate life for one fortunately born.
ก่อนหน้านี้มี 6 ใช่ ไหมฮะอันนี้เป็นตัวละครที่ 7 นะ ครับ
My life.
ซึ่ง
Had it not been different?
passive skill tree ของตัวละครเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตรง กลางเลยนะครับ
Had I not thought more clearly,
ถ้าทุกคนเคยเห็น passive skill tree ที่มันใหญ่ๆแล้วเนี่ย
learned more quickly, dreamed more deeply and darkly than any child should?
ก็จะรู้นะ ครับ อันนี้คือตัวละครใหม่นะครับ
There seems to be no limit to what I can do.
ทีนี้ ก็จะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ race หรือเรื่องของการแข่งขันนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีบอกรายการการแข่งขันว่า ลีกที่เป็นการแข่งขันเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย race เนี่ยจะมีระยะเวลาตั้งแต่ 1 ชั่วโมงไปจนถึง 1 เดือนเลยนะครับ race เอาไว้ทำอะไรก็คือ มันจะเป็นลีกพิเศษที่เปิดขึ้นมาชั่วระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็คือทุกคนเนี่ยเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวล1แล้วก็ไม่มีการ ได้เปรียบกับเรื่องของของนะครับ แล้วก็มาแข่งกันว่าใครเนี่ยได้เลเวลเยอะที่สุด อย่างสมมติเปิด 1 ชั่วโมงใช่ไหมเข้าไปเล่นพร้อมกันทุกคนเนี่ยจนจบ 1 ชั่วโมงปุ๊บ ใครที่ ยังมีชีวิตอยู่ก็คือโดยปกติแล้วอะพวก race เนี่ยจะเป็นลีก hardcore ครับ คือห้ามตายจนจบการแข่งขันเนี่ยห้ามตายเลย ใครที่ไม่ตายแล้วก็มีเลเวลเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเก็บคะแนนครับ เก็บคะแนนไปเรื่อย พอหมดซีซั่นหนึ่งเนี่ย ก็จะมีของรางวัลมาให้นะครับ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูตารางว่าจะมีการแข่งขันแบบไหนขึ้นมานะครับ คือการแข่งขันแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์พิเศษคล้ายๆกับลีก2ลีกตะกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งอย่างเช่นอาจจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าทำให้ monster วิ่งเร็วขึ้น หรือว่าทำให้ monster ตีแรงขึ้น หรือว่า monster ที่ ยิงธนูเนี่ยจะยิงธนูออกมาหลายดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนว่าเป็นการสร้างความท้าทายให้ผู้เล่นเนี่ย ที่เล่นเกมนี้จนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเรียกว่าแบบพอมีฝีมือแล้วเนี่ยมาแข่งกันว่าใครเนี่ย สามารถเล่นเกมนี้ได้เก่งกว่ากันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีการเก็บคะแนนอย่างที่ผมบอก พอคะแนนถึงเนี่ยก็จะมีไอเทมในเกมรวมทั้งไอเทมจริงๆด้วยนะครับ บางทีเนี่ยมี พวกผู้สนับสนุนของ ผู้พัฒนาเกมนี้อย่างเช่น พวกเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับพวกที่เป็นทำอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ครับเขาก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็จัด league ขึ้นมาใครที่ชนะเนี่ยเขาก็จะส่งไปให้อย่างเช่นพวกหูฟังหรือเมาส์หรือคีย์บอร์ดราคาก็หลายตังค์นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าคนที่สนใจอยากจะดูว่าลีกไหนให้คะแนนยังไงนะครับคุณต้องเล่นถึงเลเวลอะไรยังไงหรือว่า มันจะมีจัดช่วงไหนบ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในเว็บไซต์นะครับ คุณก็เข้ามาที่เว็บไซต์หลัก Path of Exile ใช่ไหมฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Event เนี่ยครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง Open Beta ยังไม่มีตารางขึ้นมานะครับโดยปกติแล้วถ้าคุณเลื่อนเมาส์ลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีตารางอยู่เลยฮะบอกว่าลีกไหนเนี่ยจัดตอนไหนบ้างและลีกนั้นมีช่วงระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างนะครับแล้วก็พอกดเข้าไปในลีกนั้นๆเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกว่า คุณต้องเล่นไปถึงอย่างน้อยเลเวลเท่านี้นะคุณถึงจะได้แต้มเท่านี้เท่านี้เท่านี้หรือว่าถ้าคุณเป็นที่1ที่2ที่3คุณจะได้แต้มเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเรื่องลีกแล้วก็ race นะครับแล้วก็เรื่องของ ที่ Path of Exile เพิ่งเปิดตัวมาวันนี้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Path of Exile เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขายังพัฒนาไม่เสร็จเลยนะครับเพียงแต่ว่าในด้านของตัวเกมเนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แล้วเพียงแต่เนื้อเรื่องเนี่ยยังต่อไปได้เรื่อยๆณปัจจุบันนี้มีทั้งหมดแค่3 act นะครับซึ่ง act ที่3เนี่ยก็เพิ่งจะจบ คือก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นช่วง beta เนี่ย act 3เนี่ยเขาสร้างแค่ครึ่ง act เองพอมาวันนี้พออัปเดตปุ๊บเขาก็ ทำ act 3จนจบแล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะมี act 4 act 5ต่อไปอีกนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าคนที่คิดว่ามาเล่นตอนนี้อาจจะไม่ทันคนอื่นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เหมาะเลยที่จะมาเริ่มเล่นใหม่เพราะว่าลีกเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ถ้าคุณเข้ามาเล่นลีกตอนนี้ทุกคนก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับคือสำหรับคนที่คิดว่าถ้าเล่นเกมนี้แล้วต้องติดเนี่ยผมคิดว่า มันอาจจะติดก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดงอมแงมมากนะครับคือคุณเล่นเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าถ้าคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำให้ลองเล่นเกมนี้ดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ครับสวัสดีครับ